ยิ่งใหญ่ต่อเนื่อง หก ปี เซ็นทรัลพัฒนาจัด Thailand's Pride Celebration สองพันยี่สิบห้า Pride for All ชูไทยสู่ Pride Landmark โลก ตอกย้ำ The Pioneer of Equality ผนึกกลุ่มเซ็นทรัลฉลอง Embracing Freedom เปิดกว้างยอมรับทุกความหลากหลาย ก้าวสู่เสรีภาพไร้ขีดจำกัด แสดงออกถึงตัวตนอย่างภาคภูมิ ไฮไลท์ยิ่งใหญ่กิจกรรมแบบ Gen-Tailored เซ็นทรัลเวิลด์ สามสิบเอ็ด พฤษภา Love with Pride สองพันยี่สิบห้า พาเหรดเต็มรูปแบบปีแรกร่วมกับห้างเซ็นทรัล ตลาดโสดมหาเสน่ห์โดย Spicy Disc โชว์พิเศษ Muse by เมทินี X House of Hill และฟิล์มเบกกี้ ร่วมสร้างสีสัน และ หนึ่ง มิถุนา Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบห้า จุด finale ยิ่งใหญ่กว่า สามแสน ชีวิต โชว์ศักยภาพไทยสู่เจ้าภาพ World Pride สองพันสามสิบ ในฐานะจุดหมายปลายทาง แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทั่วโลกผู้นำซอฟต์พาวเวอร์ด้านความหลากหลายในอุตสาหกรรม
ครับเซ็นทรัลพัฒนาก็จัดงาน Pride for All เนี่ยเป็นเป็นปีที่ หก นะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ freedom equality นะครับ แล้วก็เรื่อง human rights นะฮะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับพันธมิตรทุกท่านนะฮะ ขยายเรื่องของการยอมรับของเพศสภาพนี้ขึ้นมานะฮะ จริงๆแล้วเราต้องการที่จะโปรโมทให้ให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับจัดงาน World World Expo นะฮะ ตัวตัวโทษนะงาน
World World Pride World Pride สองศูนย์สามศูนย์
World Pride โทษ นะ เออใช่ใช่เราต้องการที่จะร่วมกันที่จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ World Pride ปี สองพันสามสิบ นะครับ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะฮะ เราจัดงาน สาม วันที่เซ็นทรัลเวิลด์คือวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งนะฮะ วันที่ สามสิบ มีตลาดคนโสดนะครับ สามสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะมีขบวนพาเหรดพิเศษจากคุณ Muse by เมทินีร่วมกับ House of Hill นะฮะ Drag Queen เนี่ยฮะซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะฮะจัดพิเศษขึ้นมา วันที่หนึ่งเนี่ยเราก็ร่วมมือกับ Bangkok Pride เนี่ยมีขบวนพาเหรดจากสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยฮะอันนี้คือสิ่งที่ เรา ร่วมมือกับพันธมิตรเราทำแต่จริงๆ ปีนี้เนี่ยเรามีการจัดถึงในศูนย์การค้าเราถึง สามสิบเก้า ศูนย์นะครับ มีขบวนพาเหรดทั้งหมด สิบเก้า ศูนย์ แล้วก็เป็น City Parade ถึง เจ็ด ศูนย์นะฮะในการที่จะขยาย Pride Month ของเราเนี่ยให้มีความสำคัญขึ้นครับ พี่ภูเก็ตเรื่องเรื่องงานเรื่องงาน
ทางกทมครับ
กทม
คือทางกทมก็ดีใจนะครับ เพราะว่าทางเซ็นทรัลพัฒนาเองคุณลูกเกดเองนี่เป็นภาคเอกชนกลุ่มแรกๆเลยนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ซึ่งตรงกับนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ที่เราให้ความสำคัญกับความหลากหลายความเท่าเทียมนะครับ แล้วก็งาน Pride Month เนี่ยก็ขยับขยายเรื่อยมานะครับจาก หก ปีที่แล้วเนี่ยจนมาถึงปีนี้ก็เรียกว่ามีการเตรียมตัวกันหลายภาคส่วนเลยนะครับ แล้วก็เป็นหมุดหมายที่สำคัญเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้ประชุมหารือกับทางกทม นะครับทาง Bangkok Pride ด้วยว่าเรามีความสนใจที่จะ bid ในการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี สองพันสามสิบ นะครับปีนี้ที่วอชิงตันดีซีนะครับอีก สอง ปีมีเจ้าภาพแล้วที่เคปทาวน์เขาจัดทุก สอง ปีนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ย ก็ยังว่างอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงานของทั้งภาคเอกชนหลาย ๆ ภาคส่วนก็ดีของทางภาครัฐก็ดีของทางกทมก็ดีเนี่ยมันจะเป็นการโชว์ความพร้อมที่สำคัญว่าเราจะมีความพร้อมที่จะไปเสนอตัวตรงนี้ไหมนะครับซึ่งเราทำ proposal ยื่นในปีนี้แล้วด้วยนะครับถ้าหากว่าเรามีความพร้อมเนี่ยก็อาจจะโชคดีนะครับนำมาซึ่งการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งทุกคนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะนำมาซึ่ง Rainbow Economy ด้วยนะครับเศรษฐกิจต่างๆ ก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับทางเซ็นทรัลเองก็มีงาน สามวันนะครับแล้วกทมเองก็มีงานต่อเนื่องไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในงานนี้นะครับ รวมทั้งของคุณลูกเกดด้วยนะครับ ซึ่งจัดเป็นรายแรก ๆ เลยนะครับ ทางกทมเราก็ยินดีและดีใจที่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมผลักดันกิจกรรมต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ เราพร้อมให้ความร่วมมือในทุกเรื่องครับ
ค่ะ ปีนี้ก็ต้องมีไฮไลท์แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ แต่ปีนี้นะคะก็ทางเกดแล้วก็ Muse by Metini ก็จะมากับ House of Heels ค่ะ ก็เป็นอ่า Drag House นะคะระดับประเทศค่ะ ซึ่งปีนี้เราก็จัดโชว์พิเศษสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพันธมิตรแสนน่ารักของเรานะคะเซ็นทรัลพัฒนาที่ร่วมกับทาง Muse มาเป็นปีที่ หก แล้ว แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็เปิดรับนะคะในเรื่องของ Pride Month หรือว่า Diversity Equality นะคะ รู้สึกรู้สึกดีใจจริงๆเลยค่ะที่แบบว่าเราตั้งใจแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็หันมาแล้วก็เห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็นกัน
ขออนุญาตถามให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ค่ะเป็นโครงการหนึ่งที่จะน่าจะช่วยได้เมื่อกี้พูดถึงตัวเลขค่ะว่ามันจะช่วยมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่ ครับ คิดว่าในเรื่องของ Pride Month เนี่ยเรียกว่า Rainbow Economy เนี่ยเราจะช่วยดึงกลุ่มที่เป็น แอล จี บี ที พลัส เนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเนี่ยในสเกลสเกลประมาณอาจจะประมาณ สองถึงสามพัน ล้านนะฮะในการที่เพิ่ม spending ในในศูนย์การค้าทุกศูนย์ในในเซ็นทรัลสี่สองศูนย์นะฮะแล้วก็คิดว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยในในจำนวนเดือนนี้เนี่ยก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมาจากประเทศอื่นๆ นอกจากเอเชียนี่เข้ามา โดยเฉพาะยิ่งยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้นะครับ
ตอนนี้ภาพรวมนักท่องเที่ยวอะค่ะที่มาเดินเที่ยวห้างนี้มันแผ่วลงไปเยอะนะคะ
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าว่าว่าแผ่วลงนะครับ แต่ว่าเเราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากยุโรปนะฮะแล้วก็ตะวันออกกลางนี่เข้ามามาเสริมนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น quality traffic ที่เข้ามาทำให้ทำให้จำนวนจำนวน spending ลดลงไม่ได้เยอะมากนะฮะจึงว่าน่าจะมีการชดเชยจากเรียกว่านักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่เข้ามาในในช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ โรงแรมถูกแล้วก็ที่พักถูกนะครับแล้วก็คิดว่าในการที่ทุกภาคส่วนร่วมกันทำเรื่อง Pride Month ขึ้นมาก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกอีกโหมดหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็จะมีการ ทำแคมเปญเรื่อง ช็อปดีมีคืนขึ้นมาก็น่าจะช่วย support ในช่วงที่เป็นช่วง เรื่องของททท.เองก็จะจัดเรื่อง Amazing Grand Trail ด้วยนะฮะก็จะมีการต่อเนื่องในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวในช่วง low season เนี่ยมันกระเตื้องขึ้นครับ
ค่ะตอนนี้ตลาดนักท่องเที่ยวจีนนะคะหายไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะเท่าที่ในส่วน
ประมาณสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เมื่อวานบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจเขามีการประชุมแล้วค่ะจะยกเรื่องดิจิทัลพักเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนของการท่องเที่ยวอาจจะมี มาส่วนนี้เพิ่มขึ้นเรื่องของมีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่า man-made อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำนองนี้ค่ะคิดว่ามันเอามาตรงนี้คิดว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ครับครับ ผมว่าผมว่าในใน short term เนี่ยไอ้มาตรการในการจัดเรื่องงานต่างๆอย่างเรื่อง Pride เนี่ยซึ่งรัฐบาลก็ support หลายๆเต็มที่หลายๆอันนะฮะเป็นช่วงช่วงเดือนเดือนแล้วก็ในช่วงของ Grand Sale นะฮะซึ่งซึ่งมันเซลล์ทั้งหมดเลยไม่ใช่ช้อปปิ้งอย่างเดียวทั้งโรงแรมทุกอย่างด้วยก็น่าจะทำให้กระตุ้นให้การท่องเที่ยวนี่กลับมา โดยยิ่งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพโรงแรมดีๆในประเทศเรานี่มีเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งสมุยภูเก็ตเนี่ยโรงแรมก็ยังเต็มอยู่นะฮะก็ยังเป็นเรียกว่าถ้านักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนี่เขาก็จะเลือกมาพักที่โรงแรมดีๆของเรานี่มากขึ้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวที่เป็น quality tourist เนี่ยเข้ามาแล้วก็ใช้เงินในประเทศเรานะครับ
ทั้งสามท่านช่วยฝากเชิญชวนมางาน Pride Month หน่อย
เชิญเลยค่ะ
ครับครับ ก็ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาร่วม support นะฮะงานงาน Pride Month ของของเซ็นทรัลนะครับ เราเราจัดงานนี้เพื่อต้องการที่จะประกาศจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะฮะแล้วก็แล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับและเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกในตัวตนของเราเนี่ยซึ่งเราก็ทำขึ้นมาแล้วก็มี voice ออกไปทั่วโลกแล้วเนี่ยฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมงานนะครับแล้วก็มาช่วย support เราเพื่อให้เราได้เป็นเจ้าภาพใน World Pride ในปี สองพันสามสิบ ครับ ท่านผู้ว่าท่านด้วยครับ
โอเค ท่านเดียว
ฝากเลยครับ
อ๋อนะครับ
ครับเชิญเชิญ
ก็ทางกรุงเทพมหานครก็ ฝากเชิญชวนนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับจากต่างจังหวัดด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับเพราะว่าทางภาคเอกชนเองปีนี้ก็คึกคักจัดกันหลายที่นะครับเริ่มจากทางกลุ่มเซ็นทรัลเลยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับวันที่หนึ่งก็จะเป็นวันขบวนใหญ่ที่ทุกฝ่ายมาร่วมกันและยังมีต่อเนื่องไปถึงปลายเดือนนะครับก็อยากเชิญชวนเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะครับแล้วก็ดูแล เรื่องต่างๆทางเราก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยดูแลความพร้อมในทุกๆเรื่องนะครับก็ขอเชิญชวนครับออกมา ให้สนุกสนานกันในปีนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็สำหรับเกดนะคะ เจอกันค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้นะคะ ที่ Central World ค่ะ แน่นอนโชว์จะไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ แล้วก็เกดก็จะไปจอย Pride Parade ด้วยนะคะ Bangkok Pride ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเต็มที่ค่ะทั้งเดือนค่ะ แล้วเจอกันที่ Pride Parade ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ